สวัสดีค่ะこんにちはอากิค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเพื่อนที วันนี้นะคะทุกคนอากิก็อยากจะมาแนะนำขนบธรรมเนียมของญี่ปุ่นที่คนไทยมองว่าแปลกค่ะเพราะเป็นความคิดของอากิแล้วก็จะบอกเหตุผลด้วยแต่คนญี่ปุ่นนะคะอาจจะบอกว่าไม่ใช่หรือว่ามีความเห็นที่แตกต่างนะคะถ้าคนญี่ปุ่นคิดว่าแปลกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะそれでは行きましょうเรื่องที่1ถ้ามีคนนั่งข้างๆก็จะปรับท่านั่งของตัวเองลองนึกภาพดูก็จะรู้เลยนะคะว่าเป็นเรื่องของญี่ปุ่นถ้ามีคนนั่งข้างๆในรถไฟก็จะขยับตัวแบบนี้ โดยไม่รู้ตัวค่ะเรื่องนี้มี2ความหมายนะคะ 1. สร้างสเปซให้กับคนที่นั่งข้างๆเพื่อที่เขาจะได้นั่งสะดวกขึ้นค่ะคนญี่ปุ่นนะคะอยากจะรักษาสเปซของตัวเองการทำแบบนี้โดยไม่รู้อะไรก็เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่ารักษาสเปซของกันและกันโดยไม่พูดอะไรค่ะ 2. ปรับท่านั่งเพื่อไม่ให้ทับชายกระโปรงหรือทับชายเสื้อค่ะดูเหมือนเขาจะปรับเพื่อให้คนข้างๆนั่งง่ายขึ้นแต่จริงๆแล้วแทบไม่ขยับเลยค่ะเหมือนเป็นการต่อสู้โดยอ้อมๆโดยไม่พูดอะไรนะคะเรื่องที่2กล่าวขอบคุณสำหรับของฝากเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่พูดกันธรรมดาอยู่แล้วเนาะพูดขอบคุณแต่จริงๆแล้วนะคะเป็นการบอกความประทับใจ หรือว่าบอกความรู้สึกนั่นเองค่ะตัวอย่างเช่นได้รับยูกะตะเป็นของฝากจากญี่ปุ่นตอนที่ได้รับจะพูดว่าขอบคุณใช่ไหมล่ะก็เป็นเรื่องปกติเลยเนาะแต่ที่ญี่ปุ่นนะคะไม่เพียงแค่นั้นค่ะในวันถัดไปนะคะเขาก็จะมาบอกความรู้สึกที่มีต่อยูกะตะตัวนั้นค่ะเช่นถูกใจดีไซน์ยูกะตะตัวนี้มากๆเลยจะรักษาเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็จะส่งรูปให้ด้วยนะคะและในกรณีที่เป็นของกินนะคะก็จะพูดว่าทานแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะและจะส่งข้อความกับรูปกลับไปด้วยนะคะอ่ะที่กำลังพูดถึงนี้เป็นเรื่องราวของคนที่สนิทกันนะคะเอมิจังคาระโอมิเคเดสโออิชิโซมินาซัง โออิชิ 3. การปรับเงินทอนเรื่องนี้นะคะถ้าเป็นคนไทยแล้วก็อาจจะมีคนที่ทำนะคะแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยทำกันเยอะมากเลยค่ะตอนที่จ่ายเงินซื้อของอะไรบางอย่างนะคะก็อยากจะได้รับเงินทอนจำนวนที่เป็นเลขกลมๆนะคะตัวอย่างเช่นนะคะคนญี่ปุ่นตอนซื้อของในราคา620บาทแต่ยื่นไปให้ 1,120 บาทถ้าเป็นปกตินะคะจะยื่นให้ 1,000 บาทแต่จะได้รับเงินทอนมา380บาทใช่ไหมล่ะเพราะว่าคนญี่ปุ่นนั้นอยากจะลดจำนวนแบงค์ในกระเป๋าและก็อยากได้แบงค์500แค่1ใบก็เลยจ่ายไป 1,120 บาทถ้าอากิเป็นพนักงานร้านแล้วก็คงพูดว่าทำไมยื่นให้ 1,120 บาทเหรอคะเกินนะคะแล้วก็คืนไป 120 บาทค่ะ 4. โค้งคำนับแม้กระทั่งตอนคุยโทรศัพท์คนเคยเห็นคนญี่ปุ่นที่คุยโทรศัพท์ตอนอยู่ในเมืองไหมคะเขาจะโค้งคำนับไปด้วยและก็จะคุยโทรศัพท์ไปด้วยค่ะแบบนี้ค่ะいつもお世話になっておりますเมื่อกี้พูดภาษาญี่ปุ่นทุกคนอาจจะไม่เข้าใจความหมายนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าขอโทษนะคะ ความหมายว่าขอบคุณที่ดูแลกันเสมอค่ะ ถ้าคนไทยล่ะก็ตอนที่รับโทรศัพท์จากลูกค้าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ แบบนี้เนาะ คนญี่ปุ่นนั้นมีความสุภาพแม้กระทั่งไม่มีใครมองอยู่ แลดูเหนื่อยเนาะ ยังไงเขาก็ไม่เห็นเราอยู่แล้วอะถ้าไม่ใช่เรื่องที่ขอโทษ รีแลกซ์กว่านี้ก็น่าจะดีนะ 5. พูดสุมิมาเซ็นที่แปลว่าขอโทษ ทั้งๆที่ขอบคุณ อาจจะมีคนที่ไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่น แต่ก็รู้ว่าคำขอบคุณในภาษาญี่ปุ่นคืออะไร นั่นคืออาริกาโตะเองค่ะ แต่คนญี่ปุ่นจะพูดสุมิมาเซ็นตามสถานการณ์นะคะ แปลกใช่ไหมล่ะคะ ตอนที่ได้รับของฝากก็มีคนพูดว่าอิซุโมะสุมิมาเซ็นนะคะ ถ้าให้ถูกเนี่ยต้องพูดว่าอิซุโมะอาริกาโตะคำว่าสุมิมาเซ็นนะคะ ก็เพื่อจะขอโทษที่เสียเงินและเสียเวลาเพื่อเราค่ะ ก็เลยใช้คำว่าสุมิมาเซ็นถ้าเป็นคนต่างชาติที่ไม่รู้เรื่อง อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องขอโทษตอนที่รับของฝากใช่ไหมล่ะคะ พอได้ฟังเหตุผลแล้วก็เหมือนจะเข้าใจนะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ให้พูดว่าอาริกาโตะน่าจะดีกว่านะคะ อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ ก็ได้อธิบายเกี่ยวกับขนบธรรมเนียม ประเพณีของญี่ปุ่น และที่แนะนำไปครั้งนี้นะคะ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของอากินะคะ ถ้าผิดแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย